โครงการเราชนะนะคะ กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 ต้องเช็คสิทธิ์ผ่าน www.เราชนะ .com ก่อนใช้จ่ายเงิน 7,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการเราชนะ เอามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ โครงการเราชนะนะคะ ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 ต้องรู้ค่ะ วิธีการเช็คสิทธิ์รับเงิน 7,000 บาท ผ่าน www.เราชนะ .com ก่อนที่เงินจะเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ โครงการเราชนะค่ะ เป็นมาตรการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ แรงงานนอกระบบ และเกษตรกรนะคะ เน้นช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนที่จะได้รับสิทธิ์ใช้เงิน 7,000 บาท เป็น 3 กลุ่มดังนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่ากลุ่มไหนจะต้องมีการเช็คสิทธิ์บ้างนะคะ กลุ่มที่ 1 นะคะ กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กลุ่มนี้ค่ะ ไม่ต้องลงทะเบียนและไม่ต้องเช็คสิทธิ์ใดๆค่ะ สามารถรอเงินโอนเข้าให้อัตโนมัติได้เลยนะคะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ คือกลุ่มที่เคยลงทะเบียนให้กับโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนนะคะ หากมีคุณสมบัติตรงตามที่โครงการกำหนด จะสามารถได้รับสิทธิ์ได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ยกเว้นโครงการคนละครึ่งที่ยืนยันตัวตนไม่ทันในวันที่ 27 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา จะต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.เราชนะ .com ค่ะ และกลุ่มที่ 3 ค่ะ คือผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนในการใช้สิทธิโครงการคนละครึ่ง และโครงการเที่ยวด้วยกันมาก่อนนะคะ ทั้งนี้ค่ะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 จะต้องถูกพิจารณาคุณสมบัติอีกครั้งนะคะ เนื่องจากโครงการนี้ค่ะ ต้องการช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย และได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่จะผ่านเกณฑ์พิจารณาที่ได้รับสิทธิ์นะคะ จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง หรือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติในหน่วยงานของรัฐนะคะ ไม่เป็นข้าราชการทางการเมือง ไม่เป็นผู้ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะคะ มีรายได้พึงประเมินในเรื่องของการเสียภาษีไม่เกิน 300,000 บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดค่ะ และมีเงินฝากในบัญชีทุกบัญชีนะคะ ไม่เกิน 500,000 บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดเช่นกันค่ะ หากคุณสมบัติครบถ้วนทั้ง 7 ข้อนี้นะคะ ก็แปลว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับในโครงการเราชนะนะคะ และได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากคุณมีอาชีพการงานเป็นข้าราชการ หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 63 หรือมีรายได้สูงที่เข้าข่าย1ใน 7 ข้อนี้ แสดงว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำเอามาฝากกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ